คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมเด็กๆควรปั่นจักรยาน ในการรับชมคลิปนี้อาจเสียงดังบ้างเบาบ้างต้องกราบขออภัย
สวัสดี ผมไม่มีชื่อ Channel ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA Roleplay ในเซิร์ฟ Carano Chase ภาพนี่เล่นเนี่ยมีใครรู้จักไหม Carano Chase นะทุกคน ก็เป็นโหมดของ อาร์ วี นะทุกคนนะ อาร์ วี ก็มาว่ะ ก็เราอยู่ในเซิร์ฟ CAREER อีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาพามาดูพื้นที่ ผมว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้นะ คนส่วนน้อยอะถามว่ามีคนรู้ไหมผมว่ามีมีคนรู้ก็เยอะอยู่อะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่รู้นะ คือสถานสถานที่แบบ อะไรไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรไม่รู้อะ แล้วไปเออเดี๋ยวพาไปดูเลยว่ามัน มันน่าจะเรียกว่าอ่ายังไงสถานที่เอ่อความบันเทิงอะ สเออส่วนส่วนสนุกอะว่างั้นนะทุกคน เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ เห็นปะเหมือนแบบเป็น challenge อะให้เราเล่นกันอะ ตรงนู้นน่าจะเป็นจุดสูงสุดละมั้งนะเห็นปะเห็นปะไอ้ที่ผมมองอยู่น่ะ เนี่ยเขาให้เอามาเล่นกันถ้าว่าเล่นกันยังไงอะเหรอก็กดกระโดดครับ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ อันนี้ต้องเล็งให้ดีนะทุกคนถ้าจะให้ขึ้นไปเรื่อยๆต้องเล็งให้ดีนะ โอเคขึ้นได้อันนี้ก็ต้องเล็งให้ดีนะ ผมขอท้านะทุกคนนะ ใครไปถึงตรงนู้นได้เนี่ยผมมาเอาตังค์ที่ผมได้เลยหนึ่งแสนนะ หนึ่งแสนในเกมนะทุกคนนะคือคุณต้องแคปภาพมาด้วยนะแล้วก็ แล้วก็มาหาผมนะแล้วบอกว่าทำ challenge ได้อะไรอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะส่งเฟซไปให้อ่ะแล้วก็ส่งภาพมานะ ส่งภาพมาแล้วผมไปดูว่าเออมันใช่ไหมถ้าใช่เดี๋ยวผมก็จะให้คุณไปเลยนะแสนหนึ่งนะ ก็เมื่อมันเป็น challenge นะทุกคนเล็งให้ดีนะเนี่ย ไปขอยับให้ดีก่อนตรงๆโอเคไป ตรงนี้นี้ยังไงนะ คือกูต้องกระโดดแล้ววิ่งไปใช่ไหม เฮ้ย นี่ไง โอ้โห มันมันแบบเป็น challenge ที่เขาเล่นกันใน จี ที เอ กันอะเออใน จี ใน จี ที เอ แบบเหมือนในคอมอะแบบยังไงที่เขาใช้รถขี่แบบผ่านด้านนู้นผ่านด้านนี้คล้ายๆกันเลย เป็นสถานที่แห่งความลับนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้เขาทำมาเพื่ออะไรอะทุกคน เอ้า โอ้โห ผมขอท้าเลยนะถ้าใครไปถึงยอดตรงไอ้ตรงนู้นได้อะ ผมให้เลยแสนหนึ่งเอาที่ผมได้เลย ก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าตังค์ผมไปเอามาจากไหนนะคือตอนนี้ก็ไม่อยากจะโม้เมื่อคลิปที่แล้วผมมีตังค์เท่าไหร่เองวะ เมื่อคลิปที่แล้วผมมีอยู่สี่หรือห้าแสนนะตอนนี้มีก็เก้าแสนแล้วนะ ก็ไม่อยากจะโม้ครับ <laughs> ก็ขอขิงหน่อยละกันนะ <laughs> ผมยอกผมไปเติมมานะทุยไม่ใช่ผมก็ไป เล่นมา โอเคเอามานะ เนี่ยคุณต้องเล็งดีๆเอ้ย โอ้โหกูยังไม่ทันได้เล็งก็ล่นแล้วไอ้สัส จะได้ไหมเนี่ย จริงๆมันก็ยากนะคนดูนะ ข้อท้าเลยแล้วกันนะ ใครทำได้มาเอาตังค์ที่ผมแสนหนึ่งอะ แล้ว <laughs> โอเค คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไร เดี๋ยวผมจะลองไต่ไปให้ดูนะ สักนิดสักหน่อยนะ แค่กูจะไต่ขึ้นอันแรกเนี่ยกูยังร่วงเลยคนดู โอ้ โอ้โห โอ้โห อันนั้นไง โอ้ กูก็เล็งดีแล้วนี่ อะไรวะเนี่ย ใครขึ้นได้ผมให้แสนหนึ่งเลย แล้วแคปภาพมาให้ผมดูด้วย คือคุณต้องเก่งมากอะ เอ้ยโดนล่นนะก็ให้ดี วุบโอเคได้ได้ได้นึกว่าไม่ได้ อันนี้ก็ต้องเล็งให้ดีนะ ฮันแน่กระโดดไปเอาติดไว้ได้ได้ได้ ก็มาดิครับ <laughs> แม่งเก่งจริงๆเลย ก็เฮียแหละเมื่อกี้ล่วงไปโห เล็งให้ดีเล็ง กระโดดฟึบโอเคได้ได้ได้ อันนี้มันน่าจะให้วิ่งแล้วกดกระโดดนะใช่ป่าวะ เล็งให้ดีนะ เฮ้ยชวบอ๋อได้ได้ได้อ่าฮะเอาแล้วเอาแล้วก็ไม่อยากจะโม้ว่ามาถึงเอาเหี้ย อุ้ยงานยากอุ้ย อุ้ย ไอ้เหี้ย โอ้อย่างนี้เดินไม่ไหวต้องย่อแล้วอันเนี้ย อันนี้ต้องย่อแหละ ถ้าเดินนะกูล่วงแน่เลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเย็ดแม่ โอ้ โอ้งงโคตร ให้พูดนะทุกคนขอไต่แค่นี้ได้ไหมอะ มันเอากูมาทรมานนะไอ้สัส โอ้โหเอ้ยเอาจริงนะใครทำได้มาเอาที่ผมเลยแสนหนึ่ง ต้องแคปภาพมาให้ผมดูนะต้องมีหลักฐานนะว่าคุณทำได้อะ โอ้กูละปวดหัวอะไรเครียดหรือพาหรือไม่ก็พาเพื่อนมาเล่นสนุกขำๆก็ได้นะ โอเค ไอ้ที่ผมตังค์เยอะไม่ใช่อะไรนี้ผมกำลังเก็บตังค์ครับอาวุธนะ มาบหน้าไงกระล่วงไปดิไอ้สัตว์มาบ โอ้โห กูท้อแล้วนะ มันทำไมมันมีวัวมาตั้งตรงนี้ด้วยอะ เป็นไงมีปลา มีแมงกะพรุนด้วย ไอ้ที่เราลงน้ำเราไม่ใช่อะไรเออเราลงไปดูปลาใต้น้ำไม่ใช่อะไรผมไม่ได้ล่วงนะเมื่อกี้เนี่ยเออ ไอ้ก้อนหน้านี้ก็ด้วยผมไม่ได้ล่วงเลยผมตั้งใจลงเอ้ยไม่เห็นปลานั่นนะเห็นไหมเนี่ยผมลงไปดูปลาเฉยๆ ล่วงตรงไหนวะโอ้ <laughs> ตอแหลเก่งเอ้ยเออนึกว่าจะจะล่วง ปาบ นี่ไงล่วงไอ้สัส โอ้ทุกคนผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าผมมาท้าคนดูเฉยๆนะ คลิปนี้มาทำถ้าถ้าถ้าเขาทำกันได้เป็นสิบคนนี่กูจนเลยเนี่ยเออทำแค่คนเดียวนะใครทำได้คนแรกนะมาเอาตังค์ที่ผมดีกว่ากูไม่เอาแล้วแบบไอ้นี้ ถ้าคนอื่นเขาทำได้ด้วยประมาณสิบคนนี่กูหมดตูดแท้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไต่อีกรอบนะรอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ก็พอแล้วผมขอตัดคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เอ้ย ตรงนู้นตรงนี้ปลากระเบนตรงนี้ปลาอะไรบางทีมันมีปลาโลมาด้วยแต่ไม่ค่อยเจอ ไป โอ้โหนึกว่าจะล่วงไอ้สัส เล็งให้ดีพี่บ้าวเล็ง เดินทีละนิดกระโดดโอ้โหกูนึกว่าจะล่วง เล็งให้ดีพี่บ้าวพี่บ้าว พันล้ำเอ้ยพันพื้ กระโดดโอ้ยได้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  ก็มาดิครับ มันเก่งจริงเลยว่ะกูเนี่ย อันนี้ก็ต้องเล็งนะ กระโดดเฮ้ย แม่ง กูอยากจะร้อง เอากูมาทรมานแท้ๆไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ก็ทุกคนครับ คลิปนี้ก็ไม่ <laughs> ผมเอาไว้แค่นี้ดีกว่านะ เอ้ยไม่เอา เราจะไม่ยอมแพ้เว้ยทุกคนขออีกสักรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็ไปละ กูเริ่มไม่ไหวแล้วความอดทนเริ่มหมดแล้วนะอืม ก็เนี่ยพามาเล่นกันตรงนี้ผมว่าก็สนุกดีนะ เล่นแบบท้ากันนะใครไปได้ไกลสุดแบบสิบนาทีแบบตั้งเวลาก็ได้ใครไปได้ไกลสูงไปไกลแค่ไหนก็คนนั้นก็เสียตังค์ให้อีกคนนะเออผมว่าแบบนี้ก็สนุกดีนะไป ไอ้เหี้ยกูยังไม่ทันเริ่มเลยเอามาเอามาเอามา กูยังไม่ได้ขึ้นอันแรกเลยกูก็ล่วงแล้วไอ้สัสเอ้ย อะไรครับเนี่ย ต่อให้คุณเติมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะทุกคนนะ ก็เกมนี้ผมเติมไปประมาณแปดร้อยแล้วมั้งเกมนะ ไป โอ้กูคิดว่ากูจะล่วงไอ้สัส ใจแป้วเลยเมื่อกี้เห็นมันเห็นมันลงไปแล้ว เล็งให้ดีตรงไหม ก็กูว่าตรงเออขึ้นได้มันก็มาดิครับอืม เล็ง กระโดดโอ้ยกูกูก็เสียวยิบผ้าเลย นั่นน่ะใช่ไหมไอ้จุดสุดท้ายน่าจะเป็นอันสีเหลืองนู้นนะมั้งน่าใช่มั้งไปให้ถึงไอ้เหมือนเป็นรูปปลาปะที่ลอยกลางอากาศรูปตัวที่อะไรไม่รู้อะกูว่าน่าจะปลาแหละ นั่นนะไปถึงอยู่ตรงนั้นน่ะแคปรูปมานะ แล้วมาเอาตังค์ที่ผมได้เลย คนเดียวนะทุกคน <laughs> หลายคนกูไม่มีตังค์นะ <laughs> ไม่ใช่เลย มันน่าจะมีแบบเออเรามาถึงตรงนี้เรามี checkpoint อะเออเรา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 จะได้ไม่ต้องไปเริ่มตรงนู้นอะ โอ้โหไอ้เหี้ยถ้ากูพลาดติดกันล่วงอะต้องย่อนะทุกคนนะตรงนี้ เออไอ้สัส ใจเย็น ใจเย็นพี่เผาใจเย็น เนี่ยมึงจะยืนหาพ้อง แล้วขออภัยด้วยคำหยาบนะทุกคนนะ เฮ้ยคาคาเทิบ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 ป้องกระเทิบเฮ้ยจะลงเอ้ย แม่งมึงนิดเดียวก็ไม่ได้เนาะไอ้เหี้ยพอ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนนะก็พามาดูพื้นที่ที่แบบอ่ะเดี๋ยวเปิดด้วยแมปมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ มันอยู่ริมสุดตรงเมือง แอล เอส นะใช่ป่าวะ แซด เอ็ม มั้ง นี่ ก็อยู่ตรงริมสุดตรงนี้นะทุกคนนะก็คลิปนี้มีอะไรแล้วครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย พาปะกุมาทรมานแท้ๆไอ้สัส